อ่ะ สวัสดีครับ นะวันนี้ศุกร์สะดวกแต่ว่าขออนุญาตเป็นศุกร์สะดวกแบบย้อนหลังนิดนึงนะครับเพราะว่า เนื่องจากตอนนี้ภารกิจผมมีธุระที่จะต้องทำเรื่องของสถานที่ใหม่มันไม่ค่อยมีเวลาอะไรเท่าไหร่นักก็เลย แต่ก็อยากจะทำไอ้เจ้าศุกร์สะดวกนะแต่ว่าขออนุญาตอัพช้าไปนิดนึงไม่ว่ากันนะ ก็เลยมาได้ทำตรงนี้อ่ะวันนี้ศุกร์สะดวกเนี่ยผมขออนุญาตนำพระออกมาแบ่งทั้งหมดสี่องค์นะครับเป็นสองประเภทก็คือหนึ่ง หนึ่งก็คือเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับอ่าเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ขุนแผนอ่าออกวัดไร่วารีนะครับออกวัดไร่วัดไร่วารีนะเป็นเนื้อผง อ่าผงพรายนะครับอ่าเป็นจะเรียกว่าเป็นพิมพ์เล็กก็ได้ครับเป็นขุนแผน อ่าออกวัดไร่วารีครับอยู่ในช่วงประมาณยุคแรกๆที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดละหารไร่นะครับเป็นพระดูง่ายเป็นพระดูง่ายนะ โอ้ย ผม ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ <laughs> นะเป็นพระดูง่ายแล้วก็แขวนได้สบายใจครับมั่นใจได้นะครับใครที่ต้องการพระที่ เป็นพระแท้หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับปลุกเสกผงพรายกุมารแท้ๆนะครับ มั่นใจมากนะครับ นะมั่นใจมากนะครับสามารถเอาไปเลี่ยมซื้อให้ลูกให้หลานพกติดตัวอะไรต่างๆมีพุทธคุณสบายอกสบายใจ แม้ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นพระพิมพ์นิยมที่มีมูลค่าสูงแต่เป็นพระแท้ ของทางวัดละหารไร่แน่นอนนะครับแล้วก็มี สามารถเอาไปบูชาแบบสนิทใจได้เลยแขวนได้เลยนะครับอ่ะ เป็นพิมพ์เล็กนะเป็นพิมพ์เล็กคือพิมพ์เขาจะขุนแผนเนี่ยขุนแผนหลวงปู่ทิมไม่ได้มีพิมพ์เดียวนะครับมี หลากหลายมากเดี๋ยวไว้ค่อยทยอยพอดีอันเนี้ยผมซื้อมาหลายองค์พูดตรงนะผมซื้อได้มาหลายองค์ผมก็เลยนำมาแบ่งให้นะครับนี่แล้วก็เป็นพระสวยด้วยนะ อ่ะ ส่วนอีกสององค์เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดนะส่วนอีกสององค์อันนี้ อ่ะปัจจุบันนี้ก็ มีคนเอามานำเสนอมาแบ่งกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่ฟอร์มเลยแล้วแต่ฟอร์มนะครับเป็นพระ อ่า จะตีเป็นที่ไหนล่ะเขาก็ส่วนใหญ่เขาจะตีลงเป็นวัดระฆังอะนะอ่าซึ่งก็แน่นอนผมก็มั่นใจว่าเป็นวัดวัดระฆังนะครับ เอาเป็นว่าเป็นพระเป็นพระเก่าเป็นพระเก่าแล้วผมก็มั่นใจว่าเป็นพระที่ทัน เป็นพระที่ทันถ้าเป็นผมเองผมก็คนอื่นเขาจะตีเป็นพระยุคต้นแต่ส่วนตัวผมผมว่าไม่ใช่ผมว่าพระกลุ่มนี้จะเป็นพระประมาณยุคกลางๆก็คือยุคที่เริ่มมีตังอิ้ววันนี้ผมนำออกมาแบ่งให้สององค์ นะครับซึ่งเป็นพิมพ์อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นั่นแหละครับเป็นพิมพ์ใหญ่เป็นเป็นยุคที่ยังไม่มีการตัดขอบก็คือเป็นลักษณะแบบแม่พิมพ์บังคับนะครับแม่พิมพ์บังคับ อ่าแล้วผมก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นกลุ่มของแม่พิมพ์หินเพราะว่าดูเส้นสายอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เนื้อหาที่มีความจัด มีความจัดมากเนี่ยเอาเป็นองค์ครูได้เลยนะครับในการ ศึกษาสะสม นึกออกไหมครับเอาเป็นองค์ครูได้เลยนะครับ อ่ะแล้วผมเอามาให้สอง สององค์ไม่เหมือนกันด้านหลังนะครับแบบหนึ่งเป็นหลังเรียบแบบหนึ่งเป็นหลังหวีเสนียดหรือ เขาเรียกว่าหวีเสนียดแหละแต่จริงๆผมว่าไม่ใช่หวีเสนียดหรอกผมว่าเพราะว่า มันจะต้องติดกับไอตัวไอตัวที่ใช้กดหลังเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นพวกกาบหมากหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เนื้อหาพระสององค์เนี้ย คือปึกผมบอกได้คำเดียวเลยปึกเนี่ยฟังเสียงแหละ เนี่ยฟังเสียงนะ คือพระเก่ามากครับเก่าจริงครับใช้เป็นองค์ครูได้เลยนะครับแล้วก็ คุณจะเอาไปแขวน ก็ไม่อายใครนะครับเนี่ยเพื่อนขอส่งคือเพื่อเราเพื่อนขอส่องเนี่ยคือไม่อายใครแน่นอนนะครับเนื้อหาจัดจ้านอ่ะ อันนี้ เราจะเริ่มจากอะไรดีล่ะเริ่มจากทางวัดระฆังก่อนละกันนะครับ อ่ะ ให้รับชมกัน นี่ผมมีแค่สององค์ผมเอามาแบ่งให้แค่สององค์นะครับพระสององค์นี้ไม่ผ่านการใช้เลยคือถ้าไปใช้แล้วอ่ะไอ้เจ้าบริเวณเนี่ยไอ้ที่มันเคลือบเนี่ยก็คือไอ้ลักษณะของยางไม้เนี่ยมันก็จะจางออกไปนะครับแล้วมันก็จะเกิดกายภาพอะไรต่างๆก็สุดแท้นะครับพระเป็นแนวเนื้อหนึกแกร่ง แนวเนื้อหนึกแกร่งเนื้อจัดจ้าน เนื้อจัด มวลสารครบถ้วนนะครับ เนี่ย เห็นไหมเม็ดมวลสารคือเป็นพระยุคกลางนั่นแหละเพราะว่ามันมีกลุ่มของ มวลสารที่เริ่มมีเม็ดสีแล้วก็คือมีเม็ดเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวแล้วก็กลุ่มของพวกทรายละเอียดนะครับแล้วก็ปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยเต็มๆเลยนะครับนี่ นี่เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ อืม ดูนะครับชอบก็เอาไปไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไปนะครับแต่ผม แต่ผมเอามาแบ่งให้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีเม็ดมวลสารออกสีแนวสีเขียวๆก็มี เห็นไหมแล้วก็เนี่ยพวกพระกำแพงพระชุดนี้มีพระกำแพงแน่นอนพระกลุ่มพิมพ์เนี้ย พิมพ์นี้มีพวกพระกำแพงแล้วก็มีพวกเม็ดอะไรต่ออะไรแม่เหล็กดูดนะครับดูดดูดเบาๆบางองค์ดูดบางองค์ดูดติดบางองค์ดูดไม่ติด นะครับนี่เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้เนื้อแตกลายงาลายสังคโลภลายไข่นกประหลอดมีทุกแตก เพราะเนื้อเขาหดและเนื้อเขาหดค่อนข้างมากนะครับเนื้อเขาหดค่อนข้างมากแม่พิมพ์ค่อนข้างตื้นนะครับสำหรับพิมพ์นี้แต่องค์นี้ก็มีความคมชัดนะครับ องค์นี้สวยงามนะครับสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์มากนี่ด้านข้าง ไม่ผ่านการใช้นะไม่ผ่านการใช้ ไม่ผ่านการใช้เลย อืม นี่ เนื้อเป็นเนื้อเอ่อแนวหนึกแกล่งนะครับหนึกแกล่งนี่ด้านหลัง อ่าเนี่ยเอาไปเป็นองค์ครูได้เลยนะครับคือถ้าเจอพระเนื้อหาแบบนี้ก็คือสบายแบบ ค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่าเนื้อหาพระแท้เป็นแบบนี้นะครับนี่ผมกล้าพูดเลยนะเพราะว่า อ่าโอ้ยถ้าอย่างนี้ไม่เก่าผมไม่รู้จะเอาอะไรแล้วครับ นึกออกไหมครับ เนี่ยเอาไปแขวนแล้วไม่ต้องอายเพื่อนเลยครับ เห็นไหมมวลสารครบถ้วนนะครับ เนื้อจัดจ้าน เนื้อจัดจ้านอันนี้เป็นแบบหลังเรียบนะครับเป็นแบบหลังเรียบนี่ นะอ่า อ่ะองค์นี้องค์หลังเรียบอ่าส่วนอีกองค์หนึ่ง แป๊บหนึ่งอ่าอีกองค์หนึ่งเป็นหลังหลังหวีเสนียดนะครับนี่องค์นี้ อ่าองค์นี้จะหดเยอะหน่อยองค์นี้เนื้อจะนุ่มกว่าองค์นั้นแต่ว่าเนื้อโซนเดียวกันเนื้อโซนเดียวกันนะครับนี่ เนื้อจะจัดจัดมากจัดมากนะครับนี่ เห็นไหมเนื้อจะมีความจัดแล้วก็เรื่องความหด ต่างๆครบถ้วนนะครับ สบายตาพระกลุ่มนี้พระกลุ่มนี้สบายตา เนี่ย เห็นไหมเนี่ยแขนเนี่ยแขนเขาเขาหดเนี่ยเขาหดจริงๆนะครับเนี่ยหดเห็นไหม เห็นไหมบริเวณหัวไหล่นะครับเนี่ยเส้นตรงเนี้ยเขาหด คือแต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเหมือนกันนี่ก็มันก็ไม่ใช่พระยุคนี้เป็นเป็นพระยุคกลางที่เริ่มที่จะใช้น้ำมันตังอิวละแล้วด้วยแม่พิมพ์ยังเป็นเทคโนโลยีแบบเริ่มแบบ ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับเนี่ยแล้วจะเห็นพบพวกพระกำแพงซุ้มกอแต่ค่อนข้างมากแล้วก็มีมวลสารครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นผงพุทธคุณอะไรต่างๆแล้วเนื้อค่อนข้างจัดครับแขวนได้เลยครับแขวนหล่อๆเลย แขวนหล่อๆเลยนะครับเนี่ยพวกคราบฝ้าพวกคราบแคลไซต์อะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผงผงพุทธคุณเม็ดเบ้อเร่อเลยไหมครับ ความหดความเหี่ยวความแห้งอะไรต่างๆเนี่ยพอเขาเหี่ยวมากเงี้ยแม่พิมพ์เขาจะตื้นๆไงครับพอเขาเหี่ยวก็จะทรุดตัวอะไรเงี้ยคือพิมพ์นี้จะหาแบบที่ชัดๆสวยๆค่อนข้างจะลำบากนิดนึงบางองค์ก็เบี้ยวไปเลยอะไรเงี้ยครับ นี่ นะ เนื้อจะออกนุ่มๆจัดๆเห็นไหมเนี่ยมีมวลสารสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ เป็นพระที่ไม่ต้องส่องนะผมว่าแทบจะไม่ต้องส่องเลยนี่ นี่ ประมาณนี้นะครับ อืม พอดีช่วงนี้ผมพุ่งตรงเลยผมก็นำออกมาแบ่งปกติพระพวกนี้ผมไม่ค่อยออกมาแบ่งหรอกเพราะว่า ถือว่าเป็น top top ของผมนะถือว่าเป็นพระชุด top top ของผมเลยที่ผมนำมาแบ่งนะครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาตจัดองค์แบบชุด top top มาให้ผมได้แบ่งกันสำหรับพี่ๆน้าๆอาที่แบบ อยากแบบ เอาเนื้อไว้ศึกษานะครับ เนื้อข้ามปีพวกแนว สองสี่เก้า สองสี่อะไรนะ สองสี่ สองสี่เก้าแปด สองสี่เก้าเก้า อะไรพวกนั้นนะคือเนื้อเนี้ยมันเป็นเนื้อทันสมเด็จโตนะครับเนื้อลักษณะนี้เป็นเนื้อทันสมเด็จโตเก่า เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยด้านในคือมันเป็นกระเบื้องแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมีรอยกระเทาะเล็กน้อยเห็นไหมคือเขาไม่ได้เป็นผงนะ คือเขาเป็นกระเบื้องมาแล้วนะครับมีความคม แข็งแกร่งนะครับเนื้อหา เนี่ยเนื้อเขาได้มีความจัดพระก็จะหดเหี่ยวมากหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้ส่วนผสมต่างๆของเขา นะ อ่ะ ต้องดูกล้องความละเอียดสูงสักหน่อยไหมเดี๋ยวผมให้ดูหน่อยให้ดูนิดนึงนะครับ อ่าใครสนใจก็ทักทายแล้วกันทักมาโทรมาถามได้เลยครับ มีแบบหลังเรียบกับแบบหลังหวีเสนียดนะครับเนี่ยดูเนื้อนะครับส่องไปนี่ก็คือเนี่ยคือมันจบจบทุกมุมมองครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกกลุ่มกลุ่มแร่กลุ่มอะไรต่างๆเขามีเขามีครบถ้วนครับเนี่ยเนื้อแคลไซต์ปกคลุมอยู่บนพื้นผิวทุกอย่างนะครับ ผมเห็นลังใหญ่ๆเขาเอามาแบ่งกันก็ดุเดือดเหมือนกันนี่นะนะครับ แต่จริงๆพระกลุ่มนี้ ผมเคยนำเสนอไว้นานมากแล้วนะครับแล้วก็ผมก็มีเก็บสะสมไว้จำนวนพอสมควรนะครับจำนวนพอสมควรหลายๆคนที่ตามผมมาก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ เนี่ย เนี่ย เนื้อหาก็จะประมาณนี้ครับดูง่ายดูสบายตาครับมันมันไม่ใช่ คือมันสบายตาครับมันกแขวนได้เลยครับมันพร้อมแขวนได้แล้วครับพระแบบนี้ พระระดับนี้เนื้อหาแบบนี้ว่ามันแบบจะเลี่ยมทองก็ไม่อายใครหรอกครับ นึกออกไหมครับ เนี่ยในบรรดาสายอนุรักษ์ก็คือพระกลุ่มนี้ก็สบายสบายอยู่แล้วครับ นะแต่ว่าจะเอาแบบไปเป็นแบบ สายพาณิชย์อะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าเขายอมรับหรือเปล่าแต่เรื่องของเนื้อหามันมีความเก่าชัดเจนเลยแต่ในเรื่องของสายอนุรักษ์หรือว่าคนที่เล่นเนื้อหาเล่นแบบเนื้อหาจริงๆอ่ะผมว่าหลายๆคนก็น่าจะทราบดีแล้วครับกับพระพิมพ์นี้แล้วมันก็มันก็หายไปในท้องตลาดมานานแล้วแหละมันหาหาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับ อ่านี่ผมนำมาแบ่งนะครับ อ่าสนใจราคาก็โทรมาถามแล้วกันครับพระองค์นี้ผมขออนุญาตไม่แจ้ง ไม่แจ้งผ่านตรงนี้นะใครสนใจก็โทรมาคุยกับผมแล้วกัน นะครับ อืม เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีพวกผงถงผงถ่านอันนี้เป็นหลังหวีเสนียดเห็นไหมครับดูเนื้อดิ เห็นไหม ชัดเจนนะดูง่ายๆพระดูง่ายๆพระกลุ่มนี้ เป็นพระบรรจุกุด้วย <laughs> แตกกุมาจากที่หนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็ทราบที่มาดีผมพูดบ่อยประจำประจำอยู่แล้วผมถึงมั่นใจมากกับพระกลุ่มนี้นะครับ มั่นใจสุดๆด้วยนะครับ อ่าเนี่ยเนื้อหานะครับ อ่ะเนื้อหาประมาณนี้นะครับสำหรับพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่าสมเด็จวัดระฆัง นี่สององค์นี้นะ ใครสนใจก็โทรมานะครับเบอร์เบอร์ตามด้านล่างนี่เลยครับ สีแดงๆตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับเบอร์เบอร์ตรงนี้นะครับสนใจโทรมานะครับ ผมแบ่งสององค์เท่านั้นนะครับก็คือจะมีแบบหลังเรียบกับหลังหวีเสนียดนะครับ ชอบองค์ไหนแจ้งบอกแล้วกันนะครับเนี่ยรายละเอียดเนื้อหาก็ดูตามคลิปเลยแบบนี้เลยนะครับ อ่า ไม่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 มีการแบบว่าพอมาแล้วไม่ส่งองค์นี้ใช่ไม่ใช่คือตามนี้เลยนะครับ อ่ะส่วนหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมนี่ดูง่ายเป็นพระที่ดูง่ายมากนี่ เป็นเนื้อผงพลายนะครับผงพลายกุมาร เป็นพิมพ์ขุนแผนนี่แหละครับแต่ว่าอ่าเป็นพิมพ์ อ่ายังไงล่ะมันไม่ใช่เป็นพิมพ์นิยมปีหนึ่งห้าครับแต่ว่าเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ทรงเป็นพิมพ์ทรงพลนี่แหละครับพิมพ์ขุนแผนเนี่ยครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครเขาแยกบล็อกออกมาละว่าบล็อกนั้นบล็อกนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเนี่ย เนี่ยประมาณนี้ เนื้อหาดูง่ายอยู่แล้วครับเนื้อเนื้อเป็นเนื้อขาวครับเนื้อขาวเนื้อผงพลายครับผงพลายยุคต้นๆเนี่ยเนื้อเนื้อหาเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยดูง่ายครับสบายใจได้เลยครับแขวนได้เลยครับให้ลูกให้หลานแขวนติดตัวเลยครับ แขวนได้เลยซื้อให้ลูกให้หลานแขวนได้เลยนะครับค้าขายดีอะไรดีครับบอกหลวงปู่ เวลาอาราธนาขึ้นคอก็อะไรนะโมสามจบแล้วก็อะไรนะ อิติ อิติสุกโตนะโมพุทธายะมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธแล้วก็ขอบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกบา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 ขอบารมีพ่อพายแม่พายแม่โบแม่ส้มแม่นมทั้งห้าบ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 าอะไรก็ว่าไปผมผมท่องทุกวันตอนเช้าผมอาราธนาพระขึ้นคอทุกวัน นะครับ แต่มีวันนี้ไม่ได้แขวนเพราะว่าวันนี้พักผ่อนไม่ได้ไปไหนนะครับ นี่เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นของวัดออกไปทางวัดไร่วารีนะเพราะว่าด้านหลังด้านหลังตรง ที่เขาพิมพ์ด้านล่างอ่ะเขาจะองค์สวยๆเขาจะพิมพ์เลยว่าเป็นวัดไร่วารีนะครับ นี่ด้านข้าง เนื้อเป็นเนื้อขาวนะครับถ้าส่องดูจะเห็นเลยว่ามันมีพวกผงพายอ่ะพวกพวกผงสีเทาๆสีดำๆอะไรเงี้ยครับ เนี่ย จะมีอยู่ในเนื้อ จะมีอยู่ในเนื้อนะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวเก๊ครับสบายใจครับพระหลวงปู่ทิมเสกแน่นอนครับสบายใจไม่ใช่เป็นพระย้อนยุคด้วย นะครับ เนี่ย ด้านหลัง ไม่ได้ฝังอะไรนะครับไม่ได้ฝังตะกรุดฝังอะไรนะครับ เนี่ยแต่ว่าเนี่ยรอยยุบอะไรต่างๆเขาจะเยอะหน่อยเนื้อเนื้อจัดอยู่ในเนื้อโซนเริ่มจะเป็นเนื้อโซนข้าวเหนียวแล้วนะครับ เนื้อเนื้อโซนข้าวเหนียวแล้วเนี่ยหลังไปหลังยันห้านะครับ เนี่ยตรงนี้จริงๆอ่ะจะเขียนว่าวัดไร่วารีจังหวัดระยองนะครับแต่เนี่ยเขาไม่ชัดนะครับไม่ชัด เนี่ยบอลเบิร์นก็ประมาณนี้ครับ นี่ยัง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 ผมหยิบสวยๆเอามาบ้างนะเพราะว่าบางองค์นี้เขียวแป๊ดไปหมดแล้ว เนี่ยนี่ยังหลงเหลือบอลให้ได้เห็นอยู่บ้างนะครับ นะดูอีกองค์ซิ นี่องค์นี้เขียวไปแล้วนี่องค์นี้เขียวเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยพวกไข่วงไข่ว่านอะไรต่างๆเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมเนื้อเนื้อหา แขวนได้เลยสบายใจได้เลยผมผมเอาของมาแบ่ง เอฟ ซี ผม ผมก็ให้อยากให้ทุกคนได้แขวนของของดีๆนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปเก็บพระมาองค์ ไม่กี่บาทแล้วเอามาหลอกขายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ผมก็อยากให้ไปใช้อยากให้ได้ เผยแพร่บารมีท่านนะนะเอามาแบ่งในสุขสะดวกนะ เนี่ย เห็นไหมพวกไขว่านอะไรต่างๆเขาขึ้นชัดเจนนะครับ ดูง่ายครับพระดูง่ายทุกองค์เลยเนี่ยที่เอามาเนี่ยด้านข้าง เห็นไหม พระจะมีกลิ่นกลิ่นเฉพาะหน่อยนะจะมีกลิ่นอ่ะกลิ่นว่านกลิ่นอะไรเงี้ยแล้วในเนื้อเนี่ยครับเขาจะมีพวกเม็ด ไออะไรต่ออะไรลองไปส่องดูลองไปศึกษาดูถ้าเกิดคุณมีพระพวกนี้แน่นอนคุณคุณจะไม่โดนพระหลวงปู่ทิมเกแน่ๆนะครับ หนึ่งความเก่าต้องได้เนื้อหาต้องได้ส่วนในเรื่องพิมพ์ทรงอ่ะผมพูดตรงผมไม่ค่อยได้สนใจหรอก คือผมดูเนื้อแล้วผมก็ผมก็จบเลยเพราะว่าพระหลวงปู่ทิมอ่ะผมศึกษาสะสมจริงๆจังๆนะครับ ทุกวันนี้ยังไม่มีใครเขาแยกพิมพ์ออกมาเลยนะครับ มันมันก็มีแยกมาบ้างแหละแต่มันมันต้องรวบรวมให้หมดก่อนแล้วก็ต้องคอยผู้หลักผู้ใหญ่เขาแต่ว่าในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยมันเก๊มันทำไม่ได้อยู่แล้วครับยาก ยากมากที่จะทำให้ได้แบบเนี้ยนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวผมลงกล้องความละเอียดสูงให้ดูนิดนึงดีกว่านะครับ นี่ ขุนแผนก็จะมีสององค์นะครับก็จะมีองค์ที่มีมีทองกับองค์ที่ไม่มีทองนะครับอชอบองค์ไหนก็ว่ากันมานะครับเดี๋ยวผมเอาองค์นี้ลงให้ดูแล้วกันนะครับ กล้องความละเอียดว่าเนื้อเป็นแบบไหน อืม อ่าเนี่ย เห็นไหม พระผมดูง่ายอยู่แล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าพวกหกพวกไข่ว่านแล้วก็เนี่ยพวกพวกพวกเม็ดเท่าเท่าเท่าหงพายอะครับพวกผงสีดำๆพวกผมสีอ่าเทาๆเลยประมาณนี้แล้วมันก็จะมีพวกเม็ดมวลสารสีอื่นๆปนอยู่ในนี้ด้วยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนี่ยแล้วเนื้อเขาจะประมาณนี้หนึกๆเป็นแบบเนื้อออกแนวข้าวเหนียวเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยจะมีมวลสารพวกนี้ แล้วจะมีทั่วองค์นะครับ จะมีทั่วองค์เนี่ยเนี่ยผงพายกุมารเนี่ยครับเห็นไหม เห็นไหมครับแล้วพวกแคลไซต์อะไรต่างๆเขามีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มพวกไขว่านไขอะไรต่างๆดูง่ายครับ ดูง่ายสบายตา เอาไปแขวนได้เลยสบายใจได้เลย เนี่ย ไอ้สีเนี่ยพวกเป็นน้ำว่านเนี่ยน้ำว่านที่เขาผสมอะครับน้ำว่านที่หลวงปู่ผสมอะพวกน้ำมันว่านน้ำมันพลายน้ำมันพระเจ้าตากอะไรประมาณเนี้ย ก็ใส่ออกไปพุทธคุณดีครับพระหลวงปู่ทิม คนแขวนพระหลวงปู่ทิมมีพุทธคุณมีประสบการณ์ทุกคนนะครับ ต้องลองสัมผัสดู นะครับ ถ้าใครอยากลองพุทธพุทธคุณอ่ะค้าขายอะไรคุณลองดูคุณลองดูเลยคุณลองดูนะครับ อ่ะ นี่ผมให้ดูด้านหลังด้วย อ่ะนี่เห็นไหม ดูง่ายครับสบายตาครับ สบายตาสบายใจเลยครับได้จากผมไปก็สบายใจอ่ะ ผมไม่ได้โฆษณาอะไรมากนะแต่ว่าให้ดูอ่ะคือผมมั่นใจอยู่แล้วครับ ผมมั่นใจอยู่แล้วอ่ะนี่เนื้อหาก็ประมาณนี้นะพระหลวงปู่ทิม อ่ะใครสนใจก็โทรมาแล้วกันโทรมาคุยกันนะครับใครชอบอะไรก็จะมีพระหลวงปู่ทิมสององค์นะครับก็องค์นี้ก็คือเป็นพระที่ออกวัดไร่วารี วัดไร่วารีก็คือจะมีองค์ที่ มีทองมีทองติดอยู่แล้วก็อีกองค์ไม่มีทองนะครับ นะองค์นี้จะสวยหน่อยเนื้อเขาจะยังไม่ค่อยงอกนะครับแต่องค์นี้งอกเต็มเลย เต็มเต็มพิกัดเลยนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับสวยงาม นะ เนื้อจะหดเหี่ยวมากสักหน่อยเพราะว่าเนื้อเขาเป็นเนี่ยเนื้อโซนเขาเหนียวแล้วนะครับแต่ยังเป็นวัดไร่อยู่น่าจะช่วงประมาณปีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามเนี่ยไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะมากไปกว่านั้นเพราะว่าชื่อวัดไร่เนี่ยเขาเปลี่ยนช่วงประมาณ ปีหนึ่งสองหนึ่งสามมั้งครับนึกออกไหมที่เปลี่ยนมาเป็นวัดละหารไร่อะไรประมาณนี้หรือเปล่าน่าจะใช่ นี่อันนี้ยังเป็นวัดไร่อยู่ถ้าองค์ที่สวยๆจะเห็นเลยว่าเป็นวัดไร่วารีจังหวัดระยองเนี่ยพิมพ์เนี้ย นะครับ นะ เนี่ยใครสนใจก็เอางี้สององค์นี้ สององค์นี้อ่าผมผมเอา ผมขอองค์ละ ผมขอองค์ละพันห้าแล้วกันอ่ะผมขอองค์ละพันห้านะครับช่วยค่าส่งผมห้าสิบบาทองค์ไหนก็ได้คุณชอบองค์ไหนก็ โทรมาโทรมาได้เลยนะครับโทรมาโทรมาคุยอะไรกันก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไลน์ดูรายละเอียดอะไรต่างๆเนื้อหาตามนี้นะครับ อ่ะ เนี่ยขุนแผนเนี่ยผมเอาองค์ละพันห้านะครับช่วยค่าส่ง พันห้าห้าสิบแล้วกันอ่ะก็คือเป็นส่งด้วยช่วยค่าส่งผมนิดนึงนะครับส่วนสมเด็จวัดระฆังสององค์นี้ก็จะมีองค์หนึ่งเป็นหลังเรียบ นี่ นะกับองค์หนึ่งจะเป็นหลังหวีเสนียดนะครับสององค์นี้โทรถามนะครับเนื้อหาตามนี้เลยดูแลชอบเอาไปนะครับ ดูแลชอบเอาไปโทรมาถามรายละเอียดกันนะครับโทรมาถามรายละเอียดกันนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับไม่มีเก็บปลายทางนะครับเพราะว่าพี่ๆหลายๆท่านก็ แบ่งพระผมบ่อยนะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ของแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่ตรงปกนะครับ อ่ะ ตามนั้นอันนี้เป็นศุกร์สะดวกย้อนหลังนะครับก็ใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับโทรสอบถามพูดคุยกันนะครับ โอเค คลิปนี้ แยกย้ายครับสวัสดีครับ